มาหาปลาช่อนอ่างเก็บน้ำมันครับ ช่วงนี้ลมแรงมากเลยนะครับ ผมจะลองใช้เป็น กระดี่นะครับใจแอนตีใต้น้ำดู มาตามชมกันจะมีผลงานไหม โดนปลาอะไรไม่รู้ครับไม้เดียวเลย กายครับ ปลากายครับ ปลากายครับผม yes ตีมั่วๆโดนเฉย แป๊บนึงครับ กัดใจแอนครับเดี๋ยวแป๊บนึง มันดิ้นหลุดไปแล้ว ไม้เดียว <laughs> ปลากายนะครับไซส์ประมาณเกือบเกือบสองโลนะก็กัดตัวนี้ King Frog Giant Vibration ครับสีใหม่ รุ่นสุดท้ายฝากผลงานไว้ด้วย ก็ตีไปแล้วก็ปล่อยตกนะครับกระดกขึ้นมาซัดเลย มาถ่ายรูปกันหน่อยครับสุดยอดมากๆ จริง <laughs>